มีตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์ให้เช่า ผู้เช่าใช้ประโยชน์หลายอย่าง เราจะต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอย่างไรคะ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับสบาย by biggy วันนี้บิ๊กพูดถึงกรณีตึกแถวเหมือนเดิมค่ะ ตึกแถวของบิ๊กเนี่ยบิ๊กมีไว้แต่ว่าในกรณีนี้บิ๊กมีชื่อในโฉนดแต่ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านบิ๊กให้เขาเช่าค่ะ ผู้เช่าเอาไปแบ่งการใช้ประโยชน์ โดยชั้นบนใช้อยู่อาศัย ชั้นล่างใช้ประกอบการค้า ทีนี้ถ้าในกรณีนี้บิ๊กไม่มีชื่อในทะเบียนบ้าน นั่นหมายความว่าในส่วนของการอยู่อาศัยจะไม่ได้รับยกเว้น ถูกไหมคะ เพราะว่าไม่เข้าหลักเกณฑ์มีชื่อในโฉนดและมีชื่อในทะเบียนบ้านทำให้อาคารพาณิชย์หลังนี้ต้องเสียภาษีทั้งพื้นที่ไม่มีส่วนยกเว้นเลย ทีนี้เขาแบ่งส่วนการพิจารณาคิดภาษีอย่างไรล่ะคะ เราต้องไปดูกันนะคะ ไปหาคำตอบกันค่ะ ค่ะ กรณีนี้นะคะเป็นกรณีของอาคารพาณิชย์2ชั้น มีการใช้ประโยชน์หลายประเภทคือ 1 ใช้เพื่ออยู่อาศัย 2 ใช้เพื่อกรณีอื่นๆ หรือเขาทำการค้านะคะ แต่ในกรณีนี้บิ๊กมีชื่อในโฉนดแต่ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านค่ะ ในกรณีอย่างนี้เราจะไม่ได้รับยกเว้นในกรณีของการใช้ประโยชน์เพื่ออยู่อาศัย เพราะอะไรคะ เพราะเราไม่เข้าหลักเกณฑ์มีชื่อในโฉนดและมีชื่อในทะเบียนบ้าน กรณีนี้ไม่มีชื่อในทะเบียนบ้านนะคะ จึงต้องเสียภาษีในอัตราอยู่อาศัยในส่วนของอยู่อาศัยตั้งแต่บาทแรกค่ะโฉนดเนื้อที่ดิน 19 ตารางวา เป็นตึก 2 ชั้น ชั้นหนึ่งก็คือ4คูณ12 เท่ากับ 48 ตารางเมตรนะคะ โดยชั้นบนใช้เพื่ออยู่อาศัย ชั้นล่างใช้เพื่อประกอบการค้านะคะ เวลาเรามาคิดภาษีเราก็ต้องแบ่งสัดส่วนของเนื้อที่ดินค่ะ ตึกชั้นละ 48 ตารางเมตรหาร 4 เพราะฉะนั้นที่ดินก็คือ 12 ตารางวา เราแบ่งส่วนชั้นบนกับชั้นล่าง 2 ชั้นก็คือชั้นละ 6 ตารางวา เราดูในส่วนของชั้นบนก็คืออยู่อาศัยก่อนค่ะ เนื้อที่ดิน 6 ตารางวา ตารางวาละ 5,000 บาท คิดเป็นราคาประเมินของที่ดิน 30,000 บาท ตึกอาคารพาณิชย์ ตารางเมตรละ 7,500 บาท 48 ตารางเมตรเป็นเงิน 360,000 บาท ค่าเสื่อมราคาค่ะ สมมติให้ตึกอายุ 27 ปี ตึกอายุ 27 ปีก็จะคิดค่าเสื่อมอยู่ที่ 44% ค่ะ คือเอาราคาประเมินที่คิดได้มาหักค่าเสื่อม 44% จึงเหลือราคาประเมินของตึกเท่ากับชั้นละ 216,000 บาท เอาราคาประเมินของที่ดินมารวม ก็จะได้ราคาประเมินชั้นละ 231,600 บาท ทีนี้เวลามาคิดภาษีสิคะ เราจะคิดในอัตราภาษีต่างกัน กรณีที่ใช้เพื่ออยู่อาศัยนะคะ จะคิดภาษีในอัตราล้านละ 200 บาท หรือ 0.02% ค่ะ แต่ในกรณีที่เขาไปใช้ประกอบการค้าในกรณีของชั้นล่าง จะคิดภาษีอยู่ที่ล้านละ 3,000 บาท หรือ 0.3% ค่ะ พื้นที่ส่วนที่เหลือ ตึกตั้งอยู่บนเนื้อที่ดิน 12 ตารางวา ยังเหลือเนื้อที่ดินอีก 7 ตารางวา ตามหนังสือการใช้ประโยชน์หลายประเภทให้เอาส่วนที่เหลือไปคิดภาษีในอัตราต่ำที่สุด ต่ำที่สุดในกรณีนี้ก็คือกรณีอยู่อาศัย เพราะฉะนั้นเนื้อที่ดินที่เหลืออีก 7 ตารางวาจะต้องนำมาคิดภาษีในอัตราอยู่อาศัยค่ะ เพราะฉะนั้นในเนื้อที่ดินส่วนที่เหลือคือ 7 บาท เนื้อที่ดินในส่วนที่ใช้อยู่อาศัยคือชั้นบน ภาษีคือ 46 บาท 32 สตางค์ค่ะ ส่วนของชั้นล่างที่ใช้ค้าขายอยู่ที่ 694 บาท 80 สตางค์ค่ะ รวมแล้วตึกหลังนี้ต้องเสียภาษี 748 บาท 12 สตางค์ค่ะ แต่ปี 2564 นี้มีการออกพระราชกฤษฎีกาลดภาษี 90% คงคิดที่ 10% ของภาษีที่ประเมินได้ เพราะฉะนั้นตึกอาคารพาณิชย์ 2 ชั้นที่บิ๊กยกตัวอย่างในกรณีนี้จึงมีภาษีต้องชำระอยู่ที่ 74 บาท 81 สตางค์เท่านั้นค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่าในส่วนของอาคารพาณิชย์ตึกหนึ่งเนี่ย ถ้าเขามีการใช้ประโยชน์หลายประเภท อย่างในกรณีที่บิ๊กยกตัวอย่างก็คือ มีการแบ่งส่วนหนึ่งอยู่อาศัย อีกส่วนหนึ่งค้าขายหรือประกอบกิจการ ผู้ประเมินภาษีเขาก็จะประเมินภาษีมาที่บิ๊กในหลายกรณีก็คือ ในกรณีนี้ก็คือใช้ประโยชน์เพื่ออยู่อาศัยและใช้ประโยชน์อื่นๆ อัตราภาษีไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็นำภาษีที่คิดได้ตามอัตราภาษีตามสัดส่วนการใช้ประโยชน์ เอามารวมกัน แล้วก็ประเมินภาษีมาที่บิ๊กค่ะ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าบิ๊กจะหาความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเอามาคุยกันอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สบาย by biggy สวัสดีค่ะ